ตุ๊กเดือนเต็ม เคลื่อนไหวล่าสุดเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจน นับว่าเป็นบุคคลรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงสำหรับตุ๊กเดือนเต็มผู้ที่คว่ำวอดในวงการบันเทิงมายาวาน บทเด่นเป็นตัวแม่หรือยายผู้สูงศักดิ์ในละครโทรทัศน์ตุ๊กเดือนเต็ม เริ่มกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้งในปีพ.ศ. 2550 โดยรับบทเป็นหญิงตาบอดในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและรับบทเด่นคู่กับสุเชาว์ คงวิไลใน A Moment in June ณขณะรัก ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงจากเวที STARPICS Thai Film Award ครั้งที่ 7 ในปีพ.ศ. 2552 ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอแสดงจุดยืนชัดเจน โดยการออกมาเปลี่ยนภาพบนโปรไฟล์ IG เป็นภาพ Save 112 พรรคก้าวไกล กิโลกรัม เปิดตัวนโยบายชุดแรก การเมืองไทยก้าวหน้า เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม หนึ่งในนั้นคือการผลักดันให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 หลังมีประชาชนนับร้อยคนถูกดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ ชาวก้าวไกลมองว่าเป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน และยืนยันว่าการแก้มาตรา 112 ไม่ขัดรัฐธรรมนูญไม่ได้กระทบต่อพระราชสถานะองค์พระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของประเทศ ขณะที่แกนนำพรรคการเมืองอื่นๆต่างออกมาประกาศจุดยืนไม่เห็นด้วย ไม่เอาด้วย และจะคัดค้านขัดขวางอย่างถึงที่สุด โดยบางพรรคถึงขั้นประกาศล่วงหน้าว่าไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย